大家好สวัสดีค่ะเด็กๆชั้นป.3 ที่น่ารักของเราชื่อนะคะ พบกันอีกแล้วในรายวิชาภาษาจีน แต่วันนี้นะคะ เราพบกันในช่วงของ On-site คือมาเรียนที่โรงเรียนใช่ไหมคะ แต่ว่าวิชาของเราชื่อต้องเรียนผ่านวิดีโอนะคะ เพราะว่าเราชื่อไม่สามารถไปสอนเด็กๆที่ห้องได้นะคะ ก็คือของป.3 นะคะ เราเรียนกันเนี่ย ถ้าเราจำไม่ผิดน่าจะเป็นบท8หรือ9แล้วใช่ไหม ทีนี้ มันในช่วงออนไลน์เนี่ยมันยังค้างในเรื่องของแบบฝึกหัดนะคะ เพราะฉะนั้น เดี๋ยวเรานะคะจะต้องย้อนทำแบบฝึกหัด แต่ว่าวันนี้เนี่ยเราชื่อจะให้เด็กๆเนี่ยได้ทบทวนในบทที่10ก็คือจะเป็น บทที่10เนี่ยก็คือเขาจะรวมเนื้อหา ในช่วงแรกแล้วก็นำมาทบทวนในบทนี้ก็คือจะเป็นประโยคแล้วก็เป็น คำศัพท์ต่างๆนะคะ เป็นประโยคนะคะ เป็นประโยคส่วนใหญ่เนาะแล้วก็จะมีเกี่ยวกับบทความอะไรพวกนี้นะคือก็จะนำมาอ่านให้ฟังแล้วก็เขียนความหมาย คำแปลไปในหนังสือเลยนะคะ วันนี้เด็กๆเปิดแบบเรียนนะคะเล่มแบบเรียนไม่ใช่เล่มแบบฝึกหัดนะคะ เดี๋ยวเล่มแบบฝึกหัดเราเรียนกันครั้งหน้า วันนี้เราเรียนเล่มแบบเรียนก่อนนะคะ เด็กๆ ต้องแจ้งเด็กไว้ก่อนว่าวันนี้เราซื้อเปลี่ยนสถานที่อัดคลิปวิดีโอนะคะ แล้วก็ เปลี่ยนระยะเวลา ตอนนี้ก็คือดึกแล้วนะคะ ดึกแล้ว เพราะฉะนั้นแสง หรือว่าเสียงอะไรที่มันสะท้อนหรือว่า ภาพหน้าเราชื่อไม่ชัดเจนหรือว่าอะไรแบบนี้นะคะ ก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ เอาเป็นว่าเราดูเนื้อหาเราเป็นหลักดีกว่าเนาะหน้าของเราชื่อเนี่ยอาจจะมืดไปนิดนึง หรือว่าเสียงอาจจะมีอะไร มาแทรกซ้อนนะคะ ก็ตั้งใจเรียนนิดนึงนะคะ วันนี้ ทีนี้เปิดหนังสือไปหน้าที่57เลยค่ะ หน้า57ของป.3 นะคะ เดี๋ยวเราจะเปิดให้ป.3 หน้า57นะคะ อันนี้บทที่10จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการทบทวนนะคะ ทบทวน คำและประโยคต่างๆ เนื่องจากว่าอันนี้นะคะ ก็คือจะเป็นเกี่ยวกับ ฝึกสนทนานะคะ บทนี้จะเป็นเรื่องของปัญญายังจำได้ไหมคะ ชื่อปัญญา ภาษาจีนพูดว่าปัญญานะคะ ทีนี้จะเป็นเรื่องว่าเขาเนี่ย อธิบายหรือบอกการแต่งกายของตนเองและเพื่อนหรือคนรู้จักเนี่ยว่าแต่งกายอย่างไรนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาแปลไปพร้อมๆกันเด็กๆดู ตัวอักษรสีแดงอันนี้เป็นคำอ่านนะคะไม่ใช่คำแปลนะคะเด็กๆเป็นคำอ่านลูก เพราะว่าอะไรถึงต้องมีคำอ่าน เพราะว่า หลายคนอ่านไม่ได้อ่านพินอินไม่ออกก็คือเราก็อ่านโดยใช้คำอ่านนะคะ ทีนี้เรามาเริ่มกันที่ประโยคแรกอ่านว่าไง ปัญญาชวนหลานทีชื่อชาน ปัญญาชวนหลานทีชื่อชานนะคะแปลว่าอะไร อันนี้ก็คือ ปัญญาเนี่ยคนนี้ชื่อปัญญาสวม เสื้อยืดสี ฟ้า นะคะอันนี้คือเสื้อยืดสีฟ้า เราก็ทำไมคะเขียนความหมายลงไปเลยส่วนใคร อยากเขียนตัวสีแดงที่เป็นคำอ่านลงไปด้วยก็เขียนนะคะถ้าทันนะคะถ้าทัน ประโยคแรกปัญญาสวมเสื้อยืดสีฟ้านะคะประโยคที่สองผู้หญิงนะคะ พูดว่าเมยเหมยชวนเฟินหงเซ่อ เหลียนอีฉินนะคะเอาใหม่เมยเหมยชวนเฟินหงเซ่อ เหลียนอี้ฉินก็คือ เมยเหมยแปลว่าน้องสาวเมยเหมยน้องสาวเนี่ยสวมหรือใส่กระ ไม่ใช่กระโปรง เสื้อที่เป็นกระโปรงค่ะเด็กเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ชุดกระโปรงแล้วกันเนาะ สีชมพูที่มันเหมือนเดทนะคะเอาเราชื่อก็พูดงงไปงงมาเนาะ น้องสาวสวมชุดกระโปรงสีชมพูนะคะอ่ะเขียนลงไปเลยค่ะลูก ใครบอกว่าเขียนเยอะหรือว่า เราซื้อเมื่อยมือมากเขียนเยอะมากอะไรอย่างเงี้ยถ้ารู้ว่าบ่นนะคะเด็กๆเดี๋ยวเราชื่อจะให้เขียนภาษาจีนเยอะๆเลยนะคะยากกว่านี้อีกนะ ต่อมาประโยคต่อมาค่ะขออนุญาตผ่านถ้าใครยังไม่เสร็จให้คุณครูเขากดสต็อปให้นะคะ ทีนี้เด็กคนนี้เด็กผู้ชายคนนี้ก็คือตี้ติชวนเฮยเสียจื่อนะคะตี้ติก็คือน้องชายชวนว่าสวมหรือใส่ ชวนเฮยเสียจื่อก็คือ น้องชายเนี่ยสวมรองเท้าสีดำนะคะน้องชายสวมรองเท้าสีดำ เขียนให้แล้ว ต่อมาผู้หญิงเด็กผู้หญิงถือตุ๊กตา นะคะ เด็กๆเราชื่อคิดว่า ในหนังสือเนี่ยเขาเขียนผิดนะคะ อันนี้นะคะเมยเมย เมยเมยคำนี้นะคะ อันนี้น่าจะเป็นคำว่าเจียเจียที่แปลว่าพี่สาวนะคะถ้าเป็นเมยเมยคือน้องสาว ถามว่าทำไมผิดก็คือตัวอักษรจีนตัวนี้นะคะเขาว่าเขียนคำว่าเมยเมยอ่ะเขียนเป็น อีกตัวหนึ่งนะคะ ไม่ใช่คำว่าน้องสาวนะคะคำนี้เขียนผิดนะให้รู้ว่าเขียนผิดนะคะคำที่ถูกต้องนะคะเขียนแบบนี้นะคะนี่ คำที่ถูกต้องเขียนแบบนี้ เราชื่อก็ว่าเอ๊ะทำไมมันแปลกๆเนาะ หรือว่าหนังสือเราชื่อผิดเล่มเดียวก็ไม่รู้นะเดี๋ยวดูของเด็กๆเอาเนาะ ไม่ต้องสนใจที่ความหมายของเราชื่อก่อน อันนี้แปลแล้วเมยเมยชวนหวงว่าจืดก็คือ ถุงเท้าว่าจืดนะคะก็คือน้องสาวเนี่ยสวมใส่สวมหรือใส่รองถุงเท้าสีเหลืองนั่นเองเขียนลงไป ทันไหม ถ้าไม่ทันให้คุณครูเขากด stop ก่อนนะคะเด็กๆ ต่อมาเราชื่อขออนุญาตข้ามนะคะเนื่องจากว่า สามารถกด stop ได้เนาะข้ามเลย 哥哥背绿书包哥哥背绿书包นะคะก็คือ 哥哥พี่ชายเนาะเปยก็คือเหมือนแบกหรือว่าสะพายนะคะ ลุยชูเปาลุยคือลุยที่แปลว่าสีเขียวชูเปาก็คือ กระเป๋าหนังสือนะคะหรือกระเป๋า 哥哥背绿书包ก็จะแปลว่าพี่ชายเนี่ย สะพายกระเป๋าสีเขียว ต่อมา ป้าป่า จี้ฮุยหลิงใต้นะคะป้าป่าจี้ฮุยหลิงใต้ก็คือคุณพ่อเนี่ยทำไมคะ คุณพ่อทำไมคะ ผูกเนคไทสีเทานะคะเนคไทสีเทานะแป๊บหนึ่งนะคะ มาแล้วค่ะมาแล้วทีนี้ คุณพ่อเนี่ย ผูกเนคไทสีเทาเขียนความหมายลงไปนะคะเนคไทเราซื้อเขียนคำว่าเนคไทถูกไหมเด็กๆดูสิ เนคไทเขียนแบบนี้หรือเปล่าภาษาไทยอ่ะ เน็กไท เดี๋ยวนะ เน็กไทหายไปไหนอ๋อเน็กก็คือกอไก่นะคะเด็กๆก็คือ เขียนคอควายไปทำไมเนาะเน็กไทคือกอไก่ ไม่เป็นไรใครเขียนแล้วไม่เป็นไรนะคะไม่เป็นไร ทีนี้ต่อมามามาชวน เฉิงเซ่อ เชิญชานนะคะมามาชวนเฉิงเซ่อ เชิญชานก็คืออะไร คุณแม่ทำไมคะสวมเสื้อเชิ้ตสีส้มนะคะคุณแม่สวมเสื้อเชิ้ตสีส้มนะคะ เขียนลงไปเลยต่อมาค่ะเย่เย่ เย่เย่เตอเมาจือ ชื่อ ฮ่อเซอเตอนะคะเย่เย่เตอเมาจือชื่อเฮอเซอเตอแปลว่าอะไรคะเด็กๆเมาจือมันแปลว่าอะไรยังจำได้ไหม เมาจือคุ้นไหมคะเราชื่อเคยสอนแล้วนะเมาจือนะคะ คำประโยคนี้นะคะแปลว่าหมวกของปู่เนี่ยคือสีน้ำตาลเย่เย่ก็คือคุณปู่นะคะเมาจือเนี่ยแปลว่าหมวกนะคะ เฮอเซอร์คือสีน้ำตาลนะคะประโยคนี้แปลว่า หมวกของคุณปู่เนี่ยสีน้ำตาลนะคะ มาค่ะ มีคุณปู่ก็ต้องมีคุณย่าเนาะนายนายชวน จื่อคู่จื่อนะคะจื่อคู่จื่อก็คือจื่อแปลว่ามาจากคำว่าจื่อเซอร์ที่แปลว่าสีม่วงนะคะนายนายชวนจื่อคู่จื่อก็คือ คุณย่าเนาะคุณย่าสวมหรือใส่นะคะกางเกงสีม่วงนะคะคุณย่าคนนี้ ต่อมาเจ้าหมาน้อยเสี่ยวโก่ชวนเฉียนลุยเซอร์เหมาอีนะคะ เสี่ยวโก่ ชวนเฉียนลุยเซอร์เหมาอีนะคะประโยคนี้แปลว่าหมาน้อยเนี่ย ใส่เสื้อเขาเรียกว่าอะไร เสื้อโค้ทเหรอหรือไงเสื้อไหมพรมอะค่ะนักเรียนใส่เสื้อไหมพรมเนาะของ ไหมพรม สีเขียวนะคะสีเขียวเอ้ยเราชื่อ เนี่ยนะคะสีเขียวนะ หมาน้อยใส่เสื้อ ไหมพรมใส่เสื้อไหมพรมสีเขียวถูกต้องแล้วสีเขียวอ่อนนะคะสีเขียวอ่อนลุยเซอร์เหมา อีไม่ใช่เหมาจืด นะคะเห็นไหมเวลาอัดคลิปตอนกลางคืนเนี่ยจะเป็นแบบนี้นะคะ จะงงๆแบบนี้เลย โอเคนะ小狗ชวนเฉีย绿色毛衣ถูกแล้วชื่อแปลถูกแล้วนะคะโอเคประโยคนี้แปลแบบนี้ ทีนี้ในเรื่องของอันนี้ขอจะเป็นบทความนะคะเป็นบทความ เราชื่อขออนุญาตอ่านให้ฟังแต่เรายังไม่ต้องแปลนะคะเด็กๆเรายังไม่ต้องแปลนะเดี๋ยวสักครู่นะคะ ตอนนี้เหมือนอารมณ์เหมือนว่าเราชื่อเนี่ยกำลังคุยอยู่กับเด็กๆเลยเนาะ ทีนี้ หน้าที่59ใช่ไหมลูกหน้า59นะคะจะเป็นอะไร จะเป็นเกี่ยวกับบทความนะคะบทความเราชื่อขอดูแป๊บหนึ่ง อันนี้สีแดงๆอันนี้ไม่ใช่ความหมายนะคะจะเป็นคำอ่านนะลูกนะสามารถเขียนลงไปได้ ประโยคแรกนะคะ我叫丽丽今年7岁上二年级我叫丽丽今年7岁上二年级นะคะประโยคนี้นะคะเราชื่อจะแปลให้ฟังเด็กๆไม่ต้องเขียนนะคะไม่ต้องเขียนคำแปลนะโอ้ย ผมเราชื่อเนี่ย ไม่ต้องเขียนคำแปลลงไปนะคะ เพราะว่าเราชื่อไม่ได้ขึ้นหน้าจอ ก็คือฉันเนี่ยชื่อลี่ลี่นะคะปีนี้เนี่ยอายุ7 ขวบ เรียนอยู่ชั้นป.2 นะคะลี่ลี่นะคะต่อมา弟弟今年6岁นะคะ上一年级นะคะประโยคนี้ก็คือน้องชายเนี่ยปีนี้เนี่ยอายุ6 ขวบนะคะกำลังเรียนอยู่ชั้นป.1 我们都是学生พวกเราเนี่ยล้วนเป็นนักเรียน วอจี้ หลานหลิงใต้นะคะคือฉันเนี่ยใส่เนคไทหรือผูกเนคไทเนี่ยสีฟ้านะคะ ต่อมา ชวนป่ายอะไรเนี่ยเชิญชานเหรอ ชวนป่ายเชิญชานแล้วก็ หงฉินจือแล้วก็ป่ายว่าจือนะคะอันนี้ก็คือเขาเนี่ยสวมอะไรคะนักเรียนสวมเสื้อใช่ไหมสวมเสื้อสีขาวแล้วก็ กระโปรงสีแดงนะคะกระโปรงสีแดง แล้วก็ ถุงเท้าสีขาวนะคะ ต่อมา เฮยเสียจื้อก็คือรองเท้าเนี่ยสีดำ ติติชวนหงทีชื่อชานนะคะก็คือ น้องชายเนี่ยสวมเสื้อเชิ้ต ไม่ใช่เสื้อเดี๋ยวนะทีชื่อซานสวมเสื้อเนี่ยสีแดงนะคะสีแดงแล้วก็ หลานต่วนคู่ก็คือ จะเป็น กางเกงขาสั้นเนี่ยสีฟ้านะคะแล้วก็ป่ายว่าจือนะคะก็เป็น ถุงเท้าสีขาวแล้วก็ลุยเสีย จือก็คือจะเป็นรองเท้าสีเขียว วอเมินชี่เฉียเซี่ยวพวกเราไปโรงเรียนเด็กๆสังเกต ความหมายกับรูปภาพช่างแตกต่างกันเด็กๆว่าไหม ในรูปภาพนะคะ เราชื่อมองมันก็ไม่ใช่สีเขียวมันเป็นสีน้ำตาลใช่ไหมลูก หรือไงหรือเราชื่อมองผิด อ่ะเอาเป็นว่าประโยคนี้เขาแปลมาแบบนี้นะคะรูปมันอาจจะไม่เหมือนกันก็ไม่เป็นไรนะคะให้ตัวจีนมันใช่ก็พอแล้วเนาะ สีต่างๆเนี่ยเราซื้อว่าผิดเพี้ยนมากเลยนะคะไม่เป็นไรประโยคเขาเป็นแบบนี้เราก็แปลไปตามประโยคนะคะรูปภาพอาจจะตรงกันข้ามไม่เป็นไรเนาะ แล้วแต่คนมองนะคะ อ่ะโอเคสำหรับป .3 เราชื่อเอาไว้เท่านี้เพราะว่าเราชื่อคิดว่าตอนนี้เราชื่อ อัดมาก็ น่าจะหลายนาทีแล้วเนาะเดี๋ยวเด็กจะเบื่อนะคะโอเควันนี้ป .3 เราชื่อทิ้งไว้ถึงหน้าที่59นะคะเดี๋ยวครั้งหน้าเรามาต่อในเรื่องของแบบฝึกหัดแล้วก็อาจจะมีอะไรเสริมมาหรือว่าอะไรยังไงก็เดี๋ยวเจอกันใน สัปดาห์หน้านะจ๊ะ สำหรับวันนี้เราชื่อเอาไว้เท่านี้นะคะเพราะว่า หลายนาทีแล้วเนาะเอาไว้เท่านี้นะคะพบกันใหม่ในครั้งหน้านะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบายใจเจียนตั้งใจเรียนตั้งใจเขียนนะคะทำให้เสร็จในคาบเลิกบ๊ายบาย